สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆมาเสียบไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกหนังกรอบนะคะ เพื่อนๆนะ เป็นไส้กรอกหมูทองหนังกรอบนะคะ ผสมเนื้อไก่นะคะ เพื่อนๆนะ มาดูกันว่าพี่พิมพ์วันนี้ซื้อมากี่ถุงนะคะ อันนี้ถุงถุงหนึ่งนี่จะน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ เพื่อนๆนะ น้ำหนักห้าร้อยกรัม ถุงละครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆ สองถุงนี้ก็โลหนึ่งนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ซื้อมาสี่ถุงนะคะเพื่อนๆ ถุงหนึ่งสี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆนะ นี่ พี่พิมพ์ซื้อมาสี่ถุงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีเสียบกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูหน้าตา เอ่อ หนังกรอบกันนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาตัดถุงก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่กลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะ เวลาพี่พิมพ์ตัดถุงออกมากลิ่นเขาหอมหอมเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัดถูกไหม ตัดไม่ค่อยสุด เดี๋ยวตัดใหม่ ถุงเขาจะซีลดีมากเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูไปดูมาก็คล้ายๆไส้กรอกอีสานนะ แต่มันไม่ใช่เขาทำมาแบบเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พิมพ์ทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะ ถุงหนึ่งพี่พิมพ์ซื้อมาสี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาเทนี่เพื่อนๆดู นี่ เขาจะน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก อ่ะ เทเลยค่ะ เทเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักไหม หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามอลังการเหลืองแบบ สีทองค่ะ เหลืองงามมาก เดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยนะคะ พี่พิมพ์จะเสียบไม้ค่ะ เอ่อ พี่พิมพ์จะเสียบขายไม้ละสิบบาทนะเพื่อนๆนะ สองอันสิบบาท เพราะว่าเขาก็ราคาเขาก็สูงอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ เราหักกำไรอะไรอีก เสียบไปเลยจ้า เสียบให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูนะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ พี่พิมพ์ก็เสียบสองลูกสิบบาท ตอนแรกพี่พิมพ์ว่าจะขายสองลูกสิบบาทนะ พี่พิมพ์เปลี่ยนใจนะเพื่อนๆนะ พี่พิมพ์จะมาขายสามลูกสิบบาทนะคะ สามลูกสิบบาทนี่กำลังดีเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้เนาะ โอเค พี่พิมพ์จะใส่สามลูกสิบบาทนะคะเพื่อนๆนะ พี่พิมพ์คิดผิดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ บางที พี่พิมพ์ก็ลืม จ้ะ นี่นะคะ มา มาใส่สามลูกสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ต้นทุนมันร้อยแปดสิบบาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่พิมพ์เปลี่ยนเป็นสามลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็เศษสองลูกนะคะ เดี๋ยวมาหักทุนออกกันนะคะ ทุนร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่ค่ะ อันนี้ก็คือทุนนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาคิดกำไรนะคะ ว่าได้กี่ไม้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้กำไรร้อยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆนะ โอเคไหมคะ กำไรสามสิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์มาบ้างกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ นี่ สวยงามอลางแท้ เหลืองมากเลยค่ะ เหลืองแบบสีเหลืองทองเลยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดกันนะคะ ตามพี่พิมพ์ไปเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็มาตั้งน้ำมันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทอดกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะสวยหรือเปล่า ค่ะเพื่อนๆน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ พี่พิมพ์ก็เอาลงแล้วนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยเพื่อนๆ พอเอาลงเสร็จเราก็กลับเขาด้วยนะคะเพื่อนๆนะ กลับให้เขาสุกสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราทอดขายไม้ละสิบบาท กำไรโอเคอยู่นะ ยิ่งตลาดนัดนะเพื่อนๆเอ้ย ยิ่งขายดีเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ดูใกล้ๆอ่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่พี่พิมพ์แนะนำว่าเพื่อนๆอย่าบั้งลึกนะคะ เพราะว่าบั้งลึกเวลาเขาทอดแล้วเขาจะอ้ากว้างเกินนะคะ อ่า คลิปนี้นะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ค่ะ เพื่อนๆ พี่พิมพ์ก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ พี่พิมพ์จัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าจะอร่อยไหม นะคะ ลองไม้นี้เลยนะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆนะ จะอร่อยไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ พี่พิมพ์ก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ลองไม้นี้ละกันนะคะ เราก็จิ้มน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วเราก็อ้ำ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ มันจะเป็นนุ่มๆ หอมๆ อืม อร่อยค่ะ พี่พิมพ์ขายไส้กรอก แต่ว่าพี่พิมพ์ไม่ชอบกินไส้กรอกเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แต่กินแล้วอร่อย กินเยอะไม่ได้อ้วน โอเค คลิปนี้พี่พิมพ์ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ